1และดอกจันนะครับตามด้วยรหัส3หลักใต้ฝาตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกเท่านี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นโชครวยล้านกลับบ้านตั้งตัวกับเครื่องดื่ม M150 ได้ทุกวันครับจับรางวัลทุกวันจนถึง31สิงหาคม 2560 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook M150 Thailand ประวัติเชิญครับ
ศึกวันของดีเมืองปัตตานีครั้งที่1นะครับวันพุธที่5กรกฎาคมท่านผู้ว่าวีรนันท์เพ็งจันทร์ครับเป็นประธานจัดการแข่งขันที่สนามกีฬากลางอบต.จังหวัดปัตตานีคู่เอกนำรายการครับสิงห์ทองน้อยสยิ่งเจริญการช่างใส่กับรุ่งราวีนายกเอท่าศาลานะครับงานนี้ป๋าลอฮาเล่คุณสากลชัยฉิมพลีท่านผอ.ทิพยารัตนพันธ์นะครับช่วยกันสร้างสรรค์ครับไปเจอกันที่นั่นครับวันที่5ที่จังหวัดปัตตานีเดินทางมาถึงคู่ที่4ครับเรนโบว์สกสุไหงยิมวิทยวัฒน์รักนรงค์นะครับจากกรุงเทพมหานคร65ครั้งครับชนะ43แพ้20เสมอ2วัย17ปีลูกศิษย์ของคุณสมจิตคุ้มแว่นนะครับน้ำเงินก็คือเพชรสุพรรณสจเล็กเมืองนนท์วันนี้สจเล็กมาเองครับขึ้นถอดมงคลให้ ชื่อจริงว่า นักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับผ่านทั้งเวียนเลื่อนมาแล้ว60ครั้งชนะ50แพ้10ครั้ง สมคิดมากวงครับเมื่อสักครู่ถอดมงคลคุณสมิงขาวคุณประสิทธิ์รออยู่เชิญครับ
เอาละครับก่อนที่จะยกแรกของคู่ที่ 4 ร้านลั่นฟ้าข้าวมันไก่เบตงนะครับถนนมหานพนะครับใกล้ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครอาหารแนะนำก็ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ทอดข้าวหมูอบ เปิดเวลา 6 นาฬิกาจนถึง 14 นาฬิกาของทุกวันนะครับ เว้นวันจันทร์รับจัดงานนอกสถานที่นะครับสนใจติดต่อโทร 02-224-1318 ร้านลั่นฟ้าข้าวมันไก่เบตงนะครับ ก็ ไปรับประทานกันได้มาบนเวทีครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 4 ของการถ่ายทอดสด แดงเรนโบว์สกสุไหยิมของคุณสมจิต คุ้มแว่นนะครับสมจิตแว่นแก้วกับสมจิตคุ้มแว่นคนละคนกันนะครับ
คนละคนคนละคนคนละคน
สมจิตแว่นแก้วนั้นโปรโมเตอร์ศึกจิตเมืองนนท์สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินสมจิตคุ้มแว่นเคยทำโบวี่สกสุไหยิม
ครับดังมาแล้ว
ดังทะลุฟ้ามาแล้วนะครับ
มาแล้ว ฝ่ายแดงเรนโบว์นะครับสกสุไหงยิมน้ำเงิน เพชรสุพรรณสจเล็กเมืองนนท์วันนี้ก็สจสุคิดมากวงหรือว่าสจเล็กเมืองนนท์นี่ผู้ที่อัธยาศัยน่ารักแล้วก็ถอดมงคลเองเลยวันนี้ทั้งศรีภรรยามาด้วยนะครับคุณธิดามากวงนี่อดีตนางงามของอยุธยาด้วยโอ้ นี่นะครับมาเป็นกำลังใจ นี่สจเล็กมีโอ้กิจการเยอะทำอะไรต่อไม่อะไรก็ไปได้รถตลอดนะครับ ก็วันนี้มาถอดมงคลให้กับเพชรสุพรรณสจเล็กเมืองนนท์
กลางเวทีครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที คู่นี้ใช้ประธานสุคนนปฏิภาคนะครับ ให้คะแนนด้านล่าง3ท่านมีธินกรณพัทลุงกิจจาดวงดาภารำแล้วก็ธันวุฒิ รังรองอนุสรณ์นะครับ นี่เป็นมวยดาวรุ่งนะครับมวยดาวรุ่งในสังกัดบ้านพลเมืองดีนะครับ รูปร่างโครงสร้าง ทางด้านของเพชรสุพรรณสจเล็กเมืองนนท์นะครับ มีเสี่ยเอ็กซ์สอดำเนินครับ ดูแลการฟิตซ้อมให้กับนักชกในสังกัดค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์นั่นแหละครับหมัดขวา
แล้วก็ทนายหนุ่มด้วยนะทนายหนุ่มนี่ให้ดูอยู่นี่ดูการถ่ายทอดสดทางช่อง3ด้วยแต่ว่าน้ำเงินนี่เพชรสุพรรณนี่ผมจะยาวกว่าสจเล็กอีกเพราะสจเล็กนี่แกผมแกสั้นแกตัดแบบวัยรุ่นว่างั้นเถอะนะแต่ว่าเพชรสุพรรณนี่ผมยาวรูปหล่อสูง
มาแล้วครับ
วันนี้ก็ชนะไป2คนแล้วมวยจิตเมืองนนท์เนี่ยนะมาดูว่าตอนนี้สจเล็กเมืองนนท์คู่นี้ จะมาหรือไม่มาเรามาติดตามคู่นี้คู่4นะครับในศึกเจ้ามวยไทยวันนี้
นั่นแหละครับเรนโบว์เพื่อนร่วมค่ายของยอดขุนทัพนะครับยอดขุนทัพนั้นอยู่ในสังกัดศึกวันธงชัยแล้วก็เป็นรุ่นน้องของโบวี่เพชรลำสินก็เคยอยู่ที่สกสวยยิมมาก่อนก่อนที่จะย้ายไปช.5พยัคฆ์นะครับเรนโบว์2ฟอร์มหลังต้องบอกว่ายังไม่แพ้ใครครับชนะน็อกยก4ก้องพยัคฆ์ ชนะคะแนนเพชรเอกชพีราชัย ในขณะที่ทางด้านของเพชรสุพรรณครับชนะเพชรเอกทอเทพสุทินในรายการศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ครับแล้วก็ครั้งสุดท้าย
ปวดเมื่อยข้างขาน้ำมันยางมาวินบุญส่งโอสถครับปลูกข้าวให้ได้180ถังต่อไร่ยาง120ปีไม่ต้องโค่นทิ้งปลูกมันให้ได้30ตันต่อไร่ดูได้ที่ YouTube ช่องกรุมหาสมบัติดวงวิจารณ์เจรนัยกรุเกษตรครับ ขอบคุณท่านผู้บริหารรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัยวรรณดุรงวันผู้อำนวยการใหญ่โรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลหนองแขมครับที่ให้การสนับสนุน ทีมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ในการดูแลนักมวยในศึกเจ้ามวยไทยและศูนย์เวชศาสตร์การกีฬาเกิดเหตุฉุกเฉินเรียกพยาบาล 024416999 ต่อ 2136 ชมยกต่อไปครับ
ก่อนที่จะชมยกนี้นะครับร้านอาหารครัวแม่แช่มนะครับพุทธมณฑลสาย 5 ต้นตำรับปลาช่อนลุยสวนปลาช่อนทอดสมุนไพร กระเทียมโทนกบทอดน้ำปลานะครับร้านอาหารครัวแม่แช่มแล้วก็อาจารย์ไพบูลย์บุญแทนนะครับขอเชิญชมมวยกลางแปลงครับชมฟรีนะครับวันศุกร์ที่ 7 ณ เวทีมวยชั่วคราววัดเกาะอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองครับทีมนักมวยไทยยกทีมปะทะนักชกตุรกีนะครับชิงถ้วยเกียรติยศจากคุณสมคิดสังทองสนับสนุนโดยนายกอุดม แห่งอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองครับไปบนเวทีตามต่อยกที่ 2 ของคู่ที่ 4 เรนโบว์กับเพชรสุพรรณนะครับ
มาบนเวทีนะครับยก2แล้วก็ศึกบางระจันนะครับของผู้การประจวบเป้าอินวันที่3นี่ มียอดสดายุทธชลบุรีนะครับก็ต่อยเป็นคู่เอกเลยทีเดียวเนี่ยครับ ออกมาดูบนเวที ขวาน้ำเงิน เพชรสุพรรณ ฝ่ายแดงเรนโบว์โอ้ขวามาทีนึงสมัยในดีนี่มีเรนโบว์สอพรานทะเลด้วยนะ ตอนนี้วันนี้เรนโบว์สกสุไหงยิม
นั่นแหละครับเอาแล้วครับหมัดตัดลำตัวแล้วครับโอ้โหต้องบอกว่า ออกมาแต่ละเม็ดแต่ละช็อตแต่ละดอกครับไม่ว่าจะเป็นหมัดหรือแข้งของเรนโบว์นะครับ หนักหนักแรงแรงทั้งสิ้นนะครับ
วันที่3เรียนค้างไปนิดหนึ่งลำน้ำมูลเล็กนะต่อยกับยอดกฤษดายุทธชนบุรีนะครับคู่เอก บอกมหาชัย แว่นนี่เมืองการผู้การประจวบนี่เจ้าของรายการไม่ต้องห่วงเลย ตอนนี้มีแม่มีเลขาคอย ช่วยดูแลบ้างดูแลบ้าง
เอาละครับก่อนในสะพายแรงโอ้ยเข่าขวาครับ เพชรสุพรรณ ต่างฝ่ายต่างไม่หนีนะครับปักหลักกลางเวทีเอาละครับขยับคู่แล้วครับ แยกเขี้ยวตีหน้ายักษ์เตะขาพับในครับ เรนโบว์
แล้วก็
125 ปอนด์เท่ากันนะครับ
พันตำรวจโทโอภาสนะครับดาวกระจายรองผู้กำกับ สน.ทองหล่อแล้วก็คุณบุญมานะครับยานจรูนนี่หัวหน้าคณะสิทธิ์บุญมาและก็อันสุขุมวิทนี่ก็จะจัดงานฉลองแชมเปี้ยน118ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยให้กับ ทางชาละวันอันสุขุมวิทนะครับในวันอาทิตย์ที่2พรุ่งนี้นะครับที่13เหรียญรีสอร์ทพระราม9จะเริ่มเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะ คุณน้าอันนี่ไม่ต้องห่วงคุณอันนี่โอ้ยพวกเยอะพวกเยอะนี่
นั่นแหละครับไป เป็นเกียรตินะครับงานเกียรติยศนะครับฉลองแชมป์ให้กับชาละวันครับแชมป์118 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเนี่ยแหละครับหมดยกครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาตามต่อนะครับ
เพิ่มความมันนะครับชมมวยนะครับก็ต้องเพิ่มด้วยการเคี้ยวเมล็ดแตงโม M16 ครับ เมล็ดแตงโม 16 วางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปและห้างสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านท่านทุกแห่งติดตามชมยกต่อไปครับ
เอาละครับก่อนที่จะชมยกนี้นะครับ คุณสมชายภูลสวัสดิ์นะครับอธิบดีกรมสรรพสามิต ประธานจัดการแข่งขัน ศึกรวมพลคนรักสมุยนะครับขอเรียนเชิญแฟนมวยแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกท่านนะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันศึกรวมพลคนรักสมุย นัดยิ่งใหญ่เลยครับวันศุกร์ที่ 14 กรกฎาคมนี้นะครับสนามมวยเวทีมวยชั่วคราว ข้างโรงแรมวังใต้อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับต้องบอกว่านี่เป็นรายการใหญ่อีกนัดหนึ่ง
ที่ สุดยอดสุดยอดนี่คุณสมชายโพสวัสดิ์ ที่นั่นถ้าจัดเล็กไม่ได้นะครับใหญ่ตลอด แล้วก็ย้ำอีกทีนึงอันบอกว่าพันตำรวจโทโอภาสนะครับดาวกระจายรองผู้กำกับสน.ทองหล่อแล้วก็คุณบุญมายานจรูนหัวหน้าคณะสิทธิ์บุญมาแล้วก็อันสุขุมวิทเนี่ยก็ จัดงานนะครับฉลองแชมเปี้ยน118ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยให้กับชาละวันอันสุขุมวิทในวันพรุ่งนี้เวลา 18 นาฬิกานะครับที่13เหรียญรีสอร์ทพระราม 9คุณสมชายนิติวรกุลนี่ดูแลตลอดนี่เอ้าโอ้ จับขาแล้วโดนหมัดเลยนะครับน้ำเงิน
เอาละครับ เปิดเกมเดินเหมือนเดิมแข้งซ้ายครับโอ้โหฝังทั้งแข้งเลยครับดอกนี้ทีไว้อาวุธมวยหลากหลายครบเครื่องครับ
ไม่รู้ว่าถอ
ทางด้านของเพชรสุพรรณ
ดใจไม่ได้นะครับเพชรสุพรรณนี่ยาวกว่ามา เรนโบรุ่นเรนโบกระท้าชนเลยอ่ะ ย่องย่องย่องไปด้วยเอ้า กรรมการประธานสุขคนอ้าวถีบยันไว้ทีหนึ่ง มวยสูงต้องโอ้ยแกกล้าต่อยนะครับโอ้เรนโบ โอ้มีต่อยมีสู้มีอัดตลอด สีหน้าแววตานี่ถอดใจไม่ได้เลยนะครับน้ำเงินเอาซ้ายโต้มาทีหนึ่งเพชรสุพรรณ
โอ้โหเอาละครับ แข้งขวาแต่ว่าเจอสวนแล้วครับ เจอ หมัดสวนวงในรัดล่างเอาไว้ครับทางด้านของเพชรสุพรรณชื่อเพชรสุพรรณแต่ว่าเป็นมวยจากอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับมวยจากขอนแก่นแล้วครับ เอาละครับแข้งซ้ายเรนโบ
เรนโบว์
นี่ บางไผ่ครับ บางแคบางไผ่กรุงเทพมหานครครับเอาละครับพี่น้องชาวบางแค ช่วยกันส่งแรงใจเชียร์เรนโบว์เลยครับ
มา ใจใช้ได้นะครับเรนโบว์เดินอีกแล้ว เอาโอ้โดนจับพลิกมาไม่ได้สูงเอายันลูกนี้ไม่ได้นะครับถีบมาที่โดนเลย ฟันเลยนะครับแต่เข็มละ500อันตรายเอ้า มา บูแล้ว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 น้ำเงินเพชรสุพรรณ โมโหแล้วโดนไปหลายดอกเอาบีบยังตีไม่เอาโอ้โหจับคอบี้มาทีนึงโอ้ นี่หมดยกก่อนหมดยก เยอะเหมือนกัน
นั่นแหละครับ กล้องนั้นจับอยู่ที่ทางด้านของเพชรสุพรรณแล้วครับลูกศิษย์ของสจเล็กเมืองนนท์ครับเพชรสุพรรณนักชก จากอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่ทางด้านของเรนโบว์สกสุไหยิมเพื่อนร่วมค่ายของยอดขุนทัพ ดาวรุ่งนะครับ ดาวรุ่ง เอาละครับยอดขุนทัพมังกรเพชรสกสุไหยิมเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ของค่ายสกสุไหยิมครับของคุณสมจิตคุ้มแว่นมีราชฤทธิ์ปธนพลเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จไปบนเวทีตามต่อนะครับยกที่4
น้ำเงินมีอาชีพ20,000แล้วนะ นี่จิมมี่ไฟแดงบอกว่าเอาไป20,000เอายกนี้ต้องบูตัวใหญ่ทำไมถอยทำไมนี่เขาสอนนะจิมมี่สอนมาให้20,000นี่เอาเทวหัวเข้ามาไปด้วยกันแล้ว อ้าวสจเล็กนี่ อุทิดามากวงลุ้นอยู่ข้างล่างนี่พัญญาของสจเล็ก ในแล้วตัวยาวนี่ยาวต้องตีโอ้โหคีบดีคีบดีมากคีบดีมาก มาขวางนะเอ้าตี โอ้โหเรนโบว์แกสู้ทีมงานบอกว่าบูบูอย่างเดียว
สู่ยิบตาเหมือนกันครับทางด้านของเรนโบว์ ค่ายใหญ่ค่ายดังเหมือนกันครับสก.สุไหยิม เอาละครับวงในรัดล่างโอ้ยเสียบเข่าซ้ายดอกนี้ครับทางด้านของเพชรสุพรรณ ถ้าชนะนี่ยังมีรางวัลพิเศษอัดฉีดจากจิมมี่ไฟแรงอีก 20,000
แล้วก็สจเล็กจะติปอีกเท่าไหร่โอ้โหตีดอกนี้ใช้ได้ถอยตัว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 เสียบมาเอ้าทีบมาทีบมาโอ้ นี่นาทีนี้โดนไปหลายดอกแต่ มาเชือกไม่เอาเชือกไม่เอากรรมการประธานแยกออก แล้วก็บอกว่าไม่ต้องเอาเชือกเชือกทำไมอ่ะอ้าว เสียบเสียบไม่อีกแล้วเอาเชือกใกล้เชือก เอามาเอามีเฮอีกแล้ว มีเฮอีกแล้ว แม่แกตั้งกำแพงไว้ โอ้
ต้องบอกว่าเร้าใจทุกคู่ครับ ศึกเจ้ามวยไทยวันเสาร์ที่1 กรกฎาคมมาแล้วครับเด้งตี เรนโบว์ก็เนี่ยครับ สู้ยิบตาเหมือนกันครับ ดวลกันอยู่ที่วงในตีพลิกออกมาอยู่ด้านนอก สามเหลี่ยมตรงมุมระฆังแหละครับกรรมการสั่งหยุดแล้วก็แยกออกมากลางเวที เรนโบว์แข้งขวานำไปก่อน เอาละครับ ตีได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าโอ้ยดูทางด้านของเพชรสุพรรณ
โอ้โห
กดลงมาตีดอกนี้โอ้ยเข่าขวายัดเข้าไป
ลูกนี้เข้าโกเลยอ่ะ โอ้โห โดนเข้าไป2-3 ดอกนี่ทำท่าบอบแป้เลยนะครับ ทางเรนโบว์ วงในสู้ไม่ได้ แม่ไก่ยาวสูงแกเสียบไปเรื่อยเอาแต่ว่ายังมีลุ้นลุ้นลุ้นยังไงมวยไทยก็5 ยกยังไงเอาต่อยโดนกระชากไปอีกดอกหนึ่ง ผมก็โดนเข่ามา เสียบมาอีกดอกหนึ่งโอ้ยกนี้ ตีได้เยอะเลยนะครับทางเพชรสุพรรณสจเล็กเมืองนนท์
เอาละครับหมดยกครับหมดยกแม่ เดี๋ยวกลับมาตามต่อครับต้องบอกว่าเร้าใจจริงๆครับพักสักครู่ครับ นำทุกท่านเข้าสู่เวทีนะครับกลับมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่เป็นภาพช้าครับดูกันอีกครั้งหนึ่ง ช้าช้าชัดชัดผลงานของทั้งคู่ในยกที่ผ่านมาเอาละครับ วางหน้าไว้ศอกโอ้โหดักแทงครับทางด้านของเพชรสุพรรณจัดเต็มเลยนะครับยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าจัดเต็มเลยครับ เดี๋ยวตามต่อนะครับ ยกสุดท้ายครับ3 นาทีสุดท้ายครับคู่ปิดท้ายของการถ่ายทอดสดศึกเจ้ามวยไทยวันเสาร์ที่1 กรกฎาคมครับ
แล้วฝากด้วย
แดงเรนโบว์น้ำเงินเพชรสุพรรณ125 ปอนด์เท่ากันนะครับ
แล้วก็อันสุขุมวิทนะครับก็ฝากมาด้วยว่าพรุ่งนี้นะครับ 18 นาฬิกาที่ 13 เหรียญพระราม 9โดยของคุณสมชายนิติธนากูลนี่ก็จะเลี้ยงฉลองแชมป์ของอ้อมน้อยนี่แหละ118 ปอนด์ชาละวันอันสุขุมวิทอ้าว
นั่นแหละครับคืนขวัญวันเกียรติยศนะกว่าจะได้แชมป์มาได้นี่ต้องบอกว่าญาติเย็นแสนเข็ญแล้วครับแต่ว่าการจะรักษาเข็มขัดแชมป์เอาไว้ ให้ได้นานๆนั้นยิ่งยากกว่าครับเอาละครับตามต่อครับยกสุดท้าย3
ยากกว่าเยอะ
นาทีสุดท้ายครับ ทีไว้โอ้ยดักด้วยศอกมา เต็มเต็มเลยครับ โอ้โหเพชรสุพรรณครับ ฟ้าบุญมีเบิร์ดรังสิตแชมป์รุ่น105 ปอนด์สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินก็ซ้อมอยู่ที่สจ.เล็กเมืองนนท์นี่นะครับ
ก็มีนักมวยดังๆเยอะเลยมานะศักดิ์สจเล็กเมืองนนท์เนี่ยโอ้ย นี่เป็นนักมวยรุ่นใหญ่ที่เขาเรียกว่าตามภาษามวยเขาบอกโคตรฉลาดนายนอกนายเหนียวบอกเอ้าแต่ ต่อยถูกหลักนะเรนโบว์นี่เอ้าเล่นลำตัวเล่นลำตัวเลยนะอ้าวมวยเป็นรองต้องต่อยลำตัว ไม่แต่ว่า ไม่แกก็กล้าลงทุนด้วยนะเรนโบว์ ต่อยลำตัวต้องต่อยให้จุกสมัยก่อนมีอรชุนน้อยหอมหาชัยนี่ต่อยไปต่อยไปเป่านกหวีดไปปีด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 นี่อรชุนน้อยต่อยลำตัวนี่จนทั้งงอขี้ก้องไปหลายคนแล้วนะครับเอ้ามาดูวันนี้
เอาแล้วครับแรกเลยนะครับระหว่างหมัดกับศอกเอาแล้วครับหมัดตัดลำตัวเอาเพชรสุพรรณเอาบวกด้วยศอก แต่ว่ายังไม่เข้าจุดสำคัญยังไม่ร่วงครับ
โอ้โห อ้าว นี่แหละศึกเจ้ามวยไทยอะไรๆก็เกิดได้เกิดได้เกิดได้อ้าวโอ้ย เรนโบว์เรนโบว์เรนโบว์ เรนโบว์สกสุไหงยิมนี่ เพชรสุพรรณนี่สจเล็กเอ้าโดนแหม
โอ้โหโอ้แม่เจ้าครับยกสุดท้ายครับ
โอ้โห
ต้องบอกว่าเนี่ยครับ โอ้โหไม่ว่าผลการชกจะออกมาอย่างไร
มันมาก
ดูเดือดเร้าใจโรคหัวใจห้ามดูครับนาทีนี้โรคหัวใจห้ามดู
โอ้โห นี่แหละครับสะใจสะใจคุณนายผู้ว่าเลยคู่นี้เอ้าโอ้โห เอ้าอย่ายุบอย่าสุดนะอย่าสุดนะอย่าทิ้งตัวนะอย่าทิ้งตัวนะทิ้งตัวนี่แฟนทิ้งตัวไปด้วยนะเอ้าโอ้โหแต่ต่อยไม่เลิก ต่อยไม่เลิกต่อยไม่เลิกต่อยอย่างเดียวต่อยอย่างเดียวเอียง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  โอ้ยเหลือเวลาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวหมดไม่หมดทันไม่ทัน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 ตันไม่ทันโอ้โห
โอ้โหกดไลค์ได้เลยครับ
เอา โอ้ย
กดไลค์ได้เลยอย่างนี้ไม่ใช่แค่กดกระทืบไลค์เลยครับ
โอ้ โห
หมดยกสุดท้ายครับได้รับเสียงปรบมือจากแฟนมวยทั้งสนามเลยครับ
โอ้ โอ้ โอ้แกข้ามเลยข้ามเชือกเลยแหมชูมือหลา
โอ้โห
โอ้แกแน่แกแน่มากเรนโบว์แต่ยังไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้นะแกแน่มาก
ไม่ว่าผลออกมาอย่างไรครับมีรายการต่อเนื่องแน่นอนนะครับใบคะแนนใบสุดท้ายจากธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ ไม่ผ่านครับ
โอ้โหแกไล่ไม่ออก
ไม่ผ่านครับ
โอ้โหแกแน่มากเลย
โอ้โหแต่ว่าเสียวไส้เลยนะครับ
ต้องกดไลค์มากเลย
มาที่เพชรสุพรรณครับ เพชรสุพรรณครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบเสียวไส้เลยครับ
อ้าวผลการชกไปเลยคุณแจ๊ด ผลการชกผลการชก
นี่แหละครับโฉมหน้าของเพชรสุพรรณครับโอ้โหหายใจไม่ทั่วท้องครับ เรนโบว์ครับแม่ ทำดีที่สุดแล้วท่านผู้ชมดูนะครับดูนะครับ
โอ้
โอ้โห
เท่มากเลย
สุดยอดครับสุดๆครับ
ขนาดแกแพ้นะ ขนาด